กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ผมได้รับเชิญไปพูดเรื่องรัฐธรรมนูญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ แถวถนนพหลโยธินนะครับท่านที่เคารพ ก็ฟันธงเลยว่า รัฐธรรมนูญนี่ข้าราชการตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐประหาร ไม่เคยศึกษาหาความหรอกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนก็ไม่เคยอ่านเลยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ เพราะว่าไม่รู้อะไรคือรัฐธรรมนูญครับท่านที่เคารพ ผมก็เปิดหน้าแรกให้เขาเห็นกันนะครับท่านที่เคารพว่า รัฐธรรมนูญนี่ เป็นพระบรมราชโองการผมอธิบายง่ายๆนี่คือหอกดาบ ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ถ้าใครหรือผู้ไอผู้ใดมัน ปฏิเสธหรือโกหกสาบานเท็จก็จะต้องถูกหอกดาบ ทวนแทงตายครับ นี่คืออดีตการตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เพราะฉะนั้นกฎหมายทุกฉบับจะมีพระบรมราชโองการอยู่เหนือหัวกฎหมายดอกเตอร์วิษณุก็ยังไม่รู้เลยครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นการที่นายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายทหารคาราโอเกะ จู่ๆแกก็พูดออกมาครับทำเดินไปเดินมาในทำเนียบรัฐบาลก็บอกว่า นิติบัญญัติอย่ามาเที่ยวแทรกแซงการบริหาร ของนายกรัฐมนตรีนะ เดี๋ยวผมจะกล่าวหาบ้างว่า นิติบัญญัติ แทรกแซงอำนาจบริหาร <laughs> มาแล้วเลยครับนายกรัฐมนตรี แบกเหล็กจากจปรหรือนายทหารคาราโอเกะ ปล่อยความโง่ออกมาเต็มอัตราศึกเลยไอ้ริ้วล้อบริวารก็ไม่มีใครกล้าไปพูดหรอกครับนอกจาก Facebook Television YouTube ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วย หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละเปิดเผยและมีความรอบคอบและระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนส่วนรวม รัฐธรรมนูญทุกฉบับแล้วครับ เขียนไว้ทั้งนั้น ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีมาจากประชาชน ประชาชนต้องเลือกมาแม้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประชาชนไม่ได้เลือกมาแต่ก็ช่อฉนกลโกงกันมา ตอนแรกก็บอกไม่ไปเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตอนนี้ก็เลยมีปัญหา ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่แห่งรัฐธรรมนูญ อย่างเดียวไม่พอ ต้องมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสอง คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เห็นไหมครับสำคัญนะฮะ ซึ่งต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์และต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบาย โดยไม่มีการลงมติความไว้วางใจทั้งนี้ภายในสิบห้าวันนับแต่วันเข้ารับหน้าที่ นโยบาย ต่อรัฐสภา เช่นจะซื้อเรือดำน้ำสิบลำ จะซื้อ เอฟ สิบหก สามสิบลำจะทำรถไฟความเร็วต่ำ ห้า พัน ขบวน จะทำรถไฟความเร็วสูง สามจุดห้า กิโลเมตร ต้องแถลงนโยบายต่อสภา และเมื่อมีการแถลงแล้วแผนงานโครงการกิจกรรมต้องบอกด้วยว่าเงินที่จะมาทำนั้นจะเอามาจากไหนเช่นจะซื้อเรือดำน้ำสี่สิบห้าสิบลำซื้อ เอฟ สิบหก สี่สิบห้าสิบลำจะเอามาจากไหนก็ต้องพูดให้สภาเขารับรู้ จึงจะ สามารถที่จะใช้งบประมาณนั้นได้ ท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นพูดแล้วก็กลับไปต่อเนื่อง มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ นี่ผมขีดเส้นไว้เยอะเลยครับ ทำไมต้องสาบานสัตย์เช่นนั้นก็เพราะว่า พระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญนี่นะครับ ชัดแจ้งแล้ว ใครหรือผู้ใดจะมาแก้ไขตัดทอนไม่ได้แต่มันเกิดเหตุการณ์พิสดารขึ้นแล้วในประเทศไทยก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และคณะรัฐมนตรีได้แก้ไขตัดทอนรัฐธรรมนูญอันเป็น คำในพระปรมาภิไธยขององค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ท่านตรัสแล้วจะไม่คืนคำวันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนวันนี้สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน รวมแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบคน ยังไม่ทำการที่ผิดพลาดเรื่องนี้ให้ปรากฏ ได้รับโทษานุโทษแต่อย่างใด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้บริหารราชการแผ่นดินด้วยสัตยาบันที่ไม่ครบถ้วนก็คือ ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีและบริหารราชการแผ่นดินได้เพราะตระบัดสัตย์ต่อพระบรมราชโองการ ทีนี้จะแก้ยังไงก็เป็นเรื่องใหญ่ นายชูชาติศรีแสง ผู้พิพากษาอาวุโส ซึ่งก็เป็นผู้พิพากษานักการเมืองก็พูดทรงเดช ว่าเรือดำน้ำ แปดพัน ล้าน สามพัน ล้านจะซื้อหน่อยแหมขัดขวางกันหาว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่พอรัฐธรรมนูญจะทำการแก้ไขนี่จะต้องใช้เงินประมาณหมื่นล้านแหมสนับสนุนกันใหญ่นี่คือปรัชญาที่ ไม่ใช่หน้าที่ของผู้พิพากษาที่จะมาพูดแล้วก็ใช้ตรรกะแบบนั้น ต้องพูดในทำนองว่าเมื่อมีบทบัญญัติกฎหมายเช่นไร คนไทยทุกคนที่เป็นข้าราชการการเมืองและข้าราชการประจำจะต้องทำตามพระบรมราชโองการนั้น ซึ่งมีหอกดาบนี่หน้าที่ผู้พิพากษาแต่กลับไม่พูด ว่ามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านั้นผู้พิพากษาจะต้องสาบานสัตย์ว่ายังไงทั้งจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่ง ระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเห็นไหมครับมาตราสองก็ชัดเจนประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทีนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมที่แกใส่เสื้อเหลืองแล้วก็เอาธงชาติโบกสะบัด เดิมก็เป็น ทีมงานของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสเป่านกหวีดขี่ราชยึดกระทรวงขี้เยี่ยว วันนี้แกมีคนคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชาย คด <laughs> หรือน้องเกม เฉียบแหลม พูดชัดเจนเลยว่าประชาธิปไตย จงพินาศเผด็จการจงเจริญ แล้วก็โบกธงแล้วก็ใช้สายคาดเป็นธงไตรรงค์ ก็จึงพบความจริงชัดเจนในประเทศนี้ว่าคนที่อยากจะพูดแบบ นายคดหรือน้องเกม ก็คือชูชาติศรีแสงผู้พิพากษาที่ตระบัดสัตย์ชัดแจ้ง ทั้งจะไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตัดคำนี้ออกไป ก็แปลเป็นว่าทั้งจะไม่รักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญทุกประการคณะรัฐมนตรีทุกคน ก็พูดเช่นนั้น ก็ทำให้พบความจริงขึ้นมาว่าประเทศไทยเรานี้ มีคนที่เป็นกบฏต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอันเป็นพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยคือหนึ่ง หัวหน้าคณะคอสช.ที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คณะรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทีนี้คนที่รับรองและค้ำประกันบุคคล เหล่านี้ คือผู้ที่อ้างว่าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นอันสิ้นสุดผูกพันทุกองค์กร เพราะฉะนั้นเมื่อผูกพันแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ การกระทำใดๆที่เป็นไป ซึ่งขัดกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม และหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็ต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง ชายชาติทหารพระมหากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ตรงนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรสวัสดีครับ